2544 ที่ฮาร์วาร์ดนักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าพลังงานแสงเก็บข้อมูลได้ พระพุทธเจ้าพบมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วที่อาจารย์บอกว่าคนเราทุกวันนี้ถ้าจะกำหนดสเปคชีวิตตัวเองกำหนดได้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูกคู่ครองหรือเป็นอะไรทำได้ทั้งนั้น
โอ้ได้แน่นอนเลยแน่นอนก็มาอยู่ที่การทำเรา
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าไม่มีใครมากำหนดเราสิครับเรากำหนดทั้งหมดเองถูกไหมฮะเนี่ย
บางคนก็บอกพรหมกำหนดใช่ไหมพรหมลิขิตใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
คนไตรภพต้องรู้ว่าพระพรหมเนี่ยก่อนจะเกิดเป็นพรหมได้เนี่ยเป็นสัตว์โลกเหมือนเราเนี่ยแต่กายละเอียด
ฮะ
เขาจะเกิดเป็นพรหมได้เขาต้องเข้าฌานให้ได้
ครับ
ถ้าคนที่จะเข้าฌานมัวแต่ไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะเข้าฌานไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ด้วยเหตุนี้พรหมไม่ได้ลิขิตครับ การกระทำของเราคิดพูดทำเนี่ยกรรม เป็นตัวลิขิต เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้นะแล้วมันคิดพูดทำแล้วมันเก็บในใจทำไมเราไม่คิดพูดทำดี สิ่งสั่งสมที่อยู่ในใจมันจะได้ดีตลอดชีวิตเราดีตลอดไม่มีติดลบไง
เข้าใจแล้วครับอาจารย์
นี่ไงเราลิขิตด้วยตัวเราเอง
เราลิขิตด้วยตัวเราเองแล้วถ้าเกิดเรา
ด้วยการทำกรรม
แล้วถ้าเกิดจะให้มันได้แบบไหนมันก็เป็นไปแบบนั้นล่ะ
ก็อยู่ที่เราอะ
ทำดีก็ได้
ได้ดี
ทำชั่ว
ชั่ว
แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เห็นคนเยอะแยะไปที่ว่าทำชั่วแล้วมันได้ดีอันนี้มันพูดอย่างนี้อะไรอาจารย์
เขามองตาสั้นๆเขาไม่มองไกล
อ๋อ
ก็ทำชั่วแล้วได้ดีก็ ความชั่วมันยังไม่ให้ผล ไอ้ความดีที่มันให้ผลก่อนเนี่ยมันก็ยังให้วิบากดีอยู่ก็รับวิบากดีหมดดีเมื่อไหร่ชั่วขึ้นแน่นอน เนี่ยเขามองใกล้คนสมัยนี้มองใกล้ไม่มองไกล
เพราะฉะนั้นชีวิตที่จะมีความสุขจริงๆเนี่ยต้องทำให้มันดีไว้เถอะ
อยู่ที่เราคิดพูดทำทุกขณะตื่นดี
ครับผมเนี่ยกฎข้อแรกกฎข้อแรกที่เมื่อกี้อาจารย์พูดกฎข้อแรกก่อน
แน่นอน แน่นอนเลยครับ ดีในที่นี้ต้องสามเรื่อง
ครับ
ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม
ครับอันนี้สำคัญและเป็นเรื่องหนึ่งง่ายๆฟังแล้วเห็นไหมเริ่มมีความรู้สึกมีกำลังใจหรือยังเริ่มมีศรัทธาที่จะทำดีหรือยังเริ่มมีศรัทธาที่จะสร้างชีวิตหรือยังฮะที่จะสร้างชีวิตของเราให้มันดีขึ้นหรือยังถ้าอย่างฟังเรื่องต่อไป
ผมเสริมตรงนี้นิดเดียว
ครับ
ที่ทำงานผมตอนสมัยผมยังสอนอยู่นะเขาไปดูหมอดูคนที่เก่งนะแม่นเมื่อนะ
ครับ
ทายผมผิดหมดเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ชีวิตผมมันดีตลอดอะ
อันนี้สำคัญ
มันดีวะแต่เวลาเขาทายเขาทายตกฟากอะ
อันนี้สำคัญ เด็กๆดูตรงนี้เข้าใจหรือเปล่าไม่ทราบนะครับดูกันเข้าใจไหมครับที่อาจารย์บอกว่าหมอดูทายไงก็ผิดหมดเพราะชีวิตมันดีตลอดชีวิตที่มันดีตลอดคือชีวิตที่ไม่มีทุกข์นะครับ
ผิดหมด
คือถ้าชีวิตคุณไม่ว่ามันจะเขาเรียกอะไรบาดเจ็บอยู่หัวเข่าแตกหัวแตกเป็นโรคกระเพาะจนไม่มีเงินเลยอะไรก็ตามถ้าคุณไม่ทุกข์ชีวิตดีไหม
มีทุกข์แต่เราไม่เอาทุกข์นั่นหมายความเราอยู่กับทุกข์ได้โดยไม่ทุกข์ ต้องอย่าง
นี่ชัดไหมฮะชัดไหมเด็กๆเพราะฉะนั้นชีวิตที่ดีตลอดก็คือต่อให้มันจะเกิดทุกขเวทนาทางกายขนาดไหนนะ
มันก็เรื่องมันอ่ะ
เรื่องของมันไปและถ้ามุดมันมีทุกขเวทนาขนาดไหนก็ตามมันไม่สามารถระคายเคืองใจได้
ใช่มันเข้ามาถึงใจเราไม่ได้เอาก็เราโง่เองไปเอาร่างกายนี้มา
นี่ และเราโง่เองที่ยึดถือมันไว้เพราะฉะนั้นจริงๆนะวิธีการที่จะทำให้ชีวิตมีสุขได้นะเอาง่ายๆก่อนนะฮะมีสุขได้ต้องรู้จักเข้าใจก่อนใช่ไหม
เข้าใจและเข้าถึง
ครับผม
มันต้องเข้าถึงด้วย
ครับผมอาจารย์
ไม่ใช่เข้าใจแล้วเข้าไม่ถึงนะ
ครับ
อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้
อาจารย์กำลังจะไล่สอนวิธีเข้าถึงอยู่
ใช่
ตอนนี้มาตรงนี้ก่อนอาจารย์บอกอาจารย์บอกชีวิตคนเราเนี่ยนะเดี๋ยวนี้สมัยใหม่พูดกันแต่เรื่อง EQ IQ มันไม่ได้มีแค่ EQ IQ เท่านั้นมันมีอะไรอีกอาจารย์
คือ IQ เนี่ยเป็นความปราดเปรื่องของสมอง
ครับ
หมายถึงว่าเราต้องเรียนจากครูบาอาจารย์จากตำรับตำราเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอา ไปวิจัยวิเคราะห์
ครับ
ทำงานวิจัย
ครับ
IQ มันจะเพิ่ม ถ้าเยาวชนสมัยนี้นะวิธีจะเพิ่ม IQ ให้สูงๆเรียนจบปริญญาเอกง่ายๆนะเพิ่ม2ตัวเนี่ย ทางพระเขาเรียกสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญา 2ตัวให้มากๆเดี๋ยว
ครับ
IQ มันสูงเรียนจบง่ายๆเลย
ครับผม
ก็ผมไปอยู่เมืองนอกอ่ะพอผมเข้าใจตรงนี้โอ้ยสบายมากเลยจบง่ายๆ
แต่นี้เด็กๆฟังอาจจะไม่เข้าใจอาจารย์สุตะของอาจารย์หมายถึง
ฟั
ฟังมากๆหน่อยไอ้น้องเนี่ยทำไมฮะ
งครูบาอาจารย์ตอนนี้ คนไทยพบอย่างนี้ไม่สิ
เอา
นักเรียนเวลานั้นมันคุยกันนะ
ครับผม
คุยแข่งกับครูความรู้ไม่เข้า
เพราะฉะนั้นเวลาฟังต้อง
ต้องเต็มร้อย
ฟัง พอสุตะเสร็จต้องมีจินตะ
ก็ต้องจินตาต้องคิดพิจารณาวิเคราะห์วิจัยไงมันต้องไปทำงานวิจัย
ครับ ครับ
ความคิดมันจะได้ปราดเปรื่องถ้าสองตัวนี้มันมาก IQ มันสูง เรียนจบปริญญาเอกง่ายๆนิดเดียวเลย
เพราะฉะนั้นชีวิตให้มีสองตัวนี้ไว้
แต่คุณเชื่อไหมที่ทำงานผมเนี่ย
ครับ
แกพัฒนาสองตัวได้ A ทุกตัวเลย144หน่วยกิตเดี๋ยวนี้เราเป็นอาจารย์อยู่นะ
ครับ
อยู่ที่มช.นะ
และจริงๆพอเวลาพูดตรงนี้อาจารย์หันไปมองเด็กๆเนี่ย แล้วลองถามตัวเองดูนะเด็กๆลองถามตัวเองดูว่าอาจารย์พูดถูกไหมว่าเวลาที่ครูเขาสอนเรา เราฟังมากจริงหรือเปล่าหรือเราคุยมาก คือถ้าฟังมากแล้วหนูไปคิดพิจารณาต่อไปมากมีทางเรียนไม่เก่งไหมอาจารย์
ก็
มันไม่มี
ประสบการณ์ผมเกือบ30 กว่าปีเนี่ยนะไอ้คนที่ได้เกรดดีๆนะ AB นะมักนั่งหน้าส่วนไอ้ CDF มันอยู่ข้างหลังเพราะมันคุยกัน
ประสบการณ์เป็นงั้น อาจารย์ชีวิตของเราทุกวันนี้เนี่ยนะครับอาจารย์เหมือนกับว่าเราทำแต่งานทำแต่งานคือวันจันทร์ขึ้นมาก็งานอังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็ทำแต่งานทำทุกๆอย่างทำแล้วทำอีกเพื่ออยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นแต่มันก็ไม่ดีขึ้นสักทีอาจารย์
อ้าวก็ขยะมันยังเยอะ
ยังไงอาจารย์
เหมือนไอ้น้ำในโอ่งอะถ้าขี้ดินมันเยอะตาไอ้คุณไปพวกน้ำใสนะใส่เท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ใส่สักทีมันขุ่น <laughs> เพราะขี้โคลนมันเยอะ
แล้วจะทำไงอ่ะ
ควักมันออกสิเอาของไม่ดีออกเช่น คิดพูดทำเนี่ยไอ้สิ่งไม่ดีเลิกไปเลย
ก็ผมก็ทำงานทุกวันอาจารย์ก็ตั้งใจทำงานก็หากินเพื่อครอบเพื่อครัวกลับมาก็โมโหโทโสบ้างเป็นธรรมดาอยากได้โน่นอยากได้นี่บ้างเป็นธรรมดา
นั่นแหละขณะที่โมโหโทโสและขณะที่เรามุ่นอยู่กับไอ้สิ่งที่มันเป็นโลกเนี่ยมันเป็นขยะ
อ๋อ
เราไม่รู้เพราะเราขาดสติแล้วไม่เกิดปัญญาเห็นแจ้งผมจึงได้บอกว่าถ้าปัญญาที่เราได้จากสถาบันนะเขาเรียก IQ นะ ถ้าเรามารับจ้างกันทำงานดีครับได้เงิน แต่นำชีวิตวิบัตินี่ไงผมรู้ นำชีวิตมันต้องใช้ปัญญาที่เกิดจากดวงจิตที่มันนิ่ง ที่เขาเรียกปัญญาเห็นแจ้งตัวนั้นนำชีวิตแล้ว เจริญ
เพราะฉะนั้นจริงๆทุกวันนี้ที่คนทำงานกันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยความรู้สึกว่าฉัน
นี่มันต้องใช้สองอย่าง ในทำความเครียดนะใช้ IQ
น่าทำเครียด ฉันจะอุทิศชีวิตให้กับการทำงานและฉันจะมีความสุขเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไม่ถูกประเด็นอ่ะ
ไม่ถูกคนที่ทำงานที่ถูกต้องเนี่ยนะต้องทำงานแล้วต้องอินอยู่กับงานทำงานแล้วต้องไม่เครียดใช้ใจ
ไม่ใช่สมอง
ไม่ใช้สมอง <laughs> ทำงานด้วยใจมันจะทำได้มากแล้วใช้พลังนิดเดียวแล้วก็มันทำอย่างมีความสุขอะว่างั้นนะ เนี่ยคนไม่เข้าใจ
ใช้ใจยังไงอ่ะ
อ้าวก็ใจมันมีปัญญาไงปัญญาตัวที่สามไง ก็ตอนที่ผมทำงานให้บัณฑิตวิทยาลัยที่มช.ผมอยู่10 ปีนะ อะไรแล้วเข้ามาสบายมากคนอื่นแก้ปัญหายากผมหน้าดำคำเครียดผมไม่ทำงานด้วยใจ
เพราะฉะนั้นจริงๆวิธีการทำงานด้วยใจ
เบาครับ
มันทำให้อาจารย์เบา
ทำได้มาก
ทำให้ทุกๆคนเบาได้
ทำได้มาก
เพราะฉะนั้นจะกลับไปกฎข้อแรกๆที่อาจารย์เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เลยก็คืออยากมีชีวิตที่ดีต้องตั้งรับชีวิตด้วยสติ
นานแล้วต้องทำงานด้วยใจมันถึงจะดีถ้าทำงานด้วยสมองแล้วเครียดเห็นชัดเลยดูทีวีหน้าเหี่ยวๆนั่นแหละใช่ทำงานด้วยสมอง
ครับ เพราะคนไหนได้เหี่ยวทำงานที่สมอง ไม่ต้องทำงานด้วยใจ
ก็ดูสิปัญหามันเข้ามาไหมยิ่งสูงเท่าไหร่ปัญหายิ่งเข้าใช่ไหม
อ๋อ ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาผิดทางใช้ IQ แก้
ครับ
ใช้ IQ แก้ปัญหามันไม่จบ
ครับ
แต่ถ้าใช้ไอ้ปัญญาญาณเนี่ยแก้ปั๊บมันจบปุ๊บเลย
ก็คนเราทุกวันนี้ทำงานก็เพื่อลาภยศสรรเสริญนะอาจารย์
แต่เพื่อเงินเพื่อโลกธรรม
ใช่ ก็มันผิดเหรออาจารย์
ก็มันถูกโลกแต่มันผิดทางธรรมอ่ะ มันถูกทางโลกแต่มันผิดทางธรรม
เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้มีจิตเป็นสุขมีชีวิตที่เป็นสุขได้รู้จักทำซะหน่อย
เอาอย่างผมเอาอย่างผมจิตมีอำนาจอยู่เหนือโลกธรรมและวัตถุ จิตไม่ตกเป็นทาสของมัน วันก่อนที่ไปบรรยายเข้ามาโอ้โหอาจารย์พูดดียังไงผมบอกคุณพูดนะผมไม่ได้พูดนะ เรื่องเขาปากคนพูดดีก็ได้พูดไม่ดีก็ได้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> เรารู้เท่าทันก็จบแต่ว่าเราก็ไม่เป็นทาสของโลกธรรม ตำแหน่งอะไรผมไม่สนใจ เพราะ
ตอนนี้พอพูดตรงนี้อาจารย์พูดถึงสติปัญญาขึ้นมาแล้วสติเมื่อกี้คุยกันไปแล้ว นี่ว่าปัญญามันคืออะไรมันมีกี่ชั้นนะอาจารย์
ปัญญาเนี่ยมันมีปัญญาทางโลกกับทางธรรม นะคนส่วนใหญ่ใช้ปัญญาทางโลกใช้ทั้งทำงานและใช้ทั้งบริหารจัดการชีวิต
ครับ ครับ
ผิด แต่ถ้าใช้ปัญญาทางโลกเนี่ยรับจ้างทำงานหาเงิน ได้เงินเดือน
ครับ
แต่ใช้ปัญญาเห็นแจ้งเนี่ยนำทางให้กับชีวิตแล้วมันสุดยอดเลย เพราะอะไรเพราะปัญญาทางโลกมันสร้าง คุณไตรภพเชื่อไหมผมเป็นคนเด็กตั้งแต่กรุงเทพนะหลังสงครามโลกผมอยู่กรุงเทพนะเรียนจนจบมหาวิทยาลัยจากประถม2นะ เดี๋ยวนี้ผมขับรถไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะมันใช้ปัญญา IQ สร้างถนนก่ายไปก่ายมา ผมไม่รู้ไปทางไหน แต่ <laughs> ถ้ามีปัญญา IQ เนี่ยมันก็เจริญด้วยวัตถุ แต่ถ้ามีปัญญาตัวที่สามปัญญาญาณเนี่ยสงบร่มเย็น ชอบไหมล่ะ